นี่เราติด สัญญาณไฟแดง อยู่บริเวณแยกอรุณอมรินทร์นะฮะเป็นพื้นที่ของ สน.บางยี่ขัน ได้ไฟเขียวแล้วครับดูนะได้ไฟเขียวนะ ได้ไฟเขียวนะดูนะข้างหน้า นะ จุดตรวจขันวินัยจราจร ของสน.บางยี่ขัน ดูนะถึงไฟแดงนะ ดูสิครับนี่ฮะเห็นไหมออกจากไฟเขียวมาปุ๊บเราจะเจอ กลวย เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมเนี่ยซ้ายมือสังเกตดูซ้ายมือนะฮะ เนี่ยเดินเข้าป้อม ฝั่งขวา เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยใบสั่งใบเดียวนะฮะ ใบสั่งใบเดียว ใช้ไม่ได้ครับระเบียบคำสั่งของตร.ห้ามตั้งบน ใกล้ไฟ แยกไฟสัญญาณไฟแดง หรือว่าเป็นทางโค้งทางร่วมทางแยก บางยี่ขัน ใช้ไม่ได้ครับ